สู้ต่อไปพี่น้อง ทั้งกะท่วมบ้านพี่น้องเอ้ยท่วมบ้านเพิ่นมึงดู ท่วม บ้านเขาเจ้าเลย ปลากะหลายพี่น้องเอ้ยปลา ปลาป้อนเต็มอยู่ หม้องมัดเรือ สิพาไปชมเขาเจ้ายกสะดุ้งเด้อพี่น้อง
ลงไปเรื่อยๆ นี่ครับ โอ้ มาเบิ่งเหตุการณ์บ่นี่ แม่น ว่า อะไรครับ
คนยัง
ตรงนี้เอ่อ
จั่งเว้า
มันมันขึ้นอยู่สามสิบสี่สิบเซนตอนนั้น
ที่บ้านนี้ เรือกระทง กระทงคนขาบ้าง ไทยปัง พี่พี่พี่เอามันนี่ดิเอามันนี่ นะถ้ามันลอยไป ไม่ได้ นู่นตรงมุมอ่ะ มุมน่ะกุ้งเออ น่ะปลาน่ะกุ้งมุมน่ะติดอยู่น่ะ นะดูนะ แล้วไม่ออกใช่ไหมแม่ ใช้วิธีอะไร
อื้อปลาค่อน้อย อืม อืมปลาป้อนกำลังเข้า โอ้ มันแตกพุ่นแล้วมันมาเล่นน้ำไหลนะพู้นโค้งพุ่นพุ่นเนาะ
เป็นตาโยกอยู่เนาะ
อืม
ข่อยอยู่นี่แล้วข่อยก็อยู่ทางหน้านี่แหละลุงบอกมาเลยบอกเขามาใส่รถไม่ข่อยนี่เด้อ อยู่ข่อยอยู่นี่แหละข่อยก็อยู่ข้างเขาล้านนี่แหละ
ว่าไง อืม ถ่ายรูปเขานำแหน่ อ้าวเขียดโดดลง นี่พายเรือมาใส่มองบ่ ถ่ายเอานำแหน่เฒ่า ต่อกัน
เมื่อวานเที่ยวหัวเขา
อืม โอ้
สู้ต่อไปพี่น้อง <coughs> ให้ธรรมชาติ น้ำขึ้นหลายพี่น้องเอ้ยน้ำขึ้นหลาย ปลามันกินอิหยังมาอยู่ใต้ต้นอันนั้น พู้นน่ะ ปีนี้น้ำขึ้นหลายคักพี่น้อง อันนี้เป็นหน้าวัดพี่น้อง หน้าวัดท่าไคร้ บ้านท่าไคร้เนาะ ยืนอยู่หน้าวัด เขาเจ้าก็ยกสะดุ้งเต็มอยู่ทางพู้น นี่เป็นถนนริมโขงหน้าวัดพี่น้องเอ้ยเบิ่งน้ำดูหมุนติ้วติ้ว ปลาก็ขึ้นเต็มมานำถนนนี่พี่น้อง คันแม่นใส่มองนี่ก็ใส่เทิงอ่าถนนเลยนี่ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องรถคนบึงกาฬอีสานพาม่วน มาอัปเดตน้ำโขงให้พี่น้องเบิ่ง